สวัสดีครับ เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้มานำเสนอ พระเก่าครับพระเก่า พระเก่าในวันนี้ก็ รวมๆวางหน้า หน้าตักนี่ก็หลายร้อยกว่าปีครับเป็นพระเก่าค่อนข้างเก่าสายอนุรักษ์พระเครื่องครับ ครับดูชอบดูรัก สนใจก็ทักแอดไลน์เข้ามาได้ครับที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด นะครับเบอร์โทรและไลน์ครับทักมาได้เลยฮะ คือพระในวันนี้ก็ ก็นำเสนอก็ขอให้ เอฟ ซี ดูชมดูชอบ ดูรักดูหลงครับ องค์ไหนที่พร้อมจะให้ผมหลอกก็ทักมาได้เหมือนอาจารย์แสบเพราะว่าครับวันนี้เอาพระมา ไลฟ์ให้ เอฟ ซี ได้ ได้ชมกัน พระค่อนข้างจะ เก่าครับเน้นไปทางพระเก่า พระเก่าพระกุ นี่ครับ เน้นเอาแบบ พระ เอาใจแฟนพระเก่า ครับพระเก่า พระเก่าลึกลับกินตับทั่วไทยอะไรประมาณนี้นะฮะ <coughs> ก็ เสียง ขอขอโทษครับ <laughs> พอดีเสียงแหบไปหน่อยครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ก็นำเสนอชิ้นแรกเลยครับนะครับชิ้นแรกเลยครับเป็นพระ สมเด็จ บางนางหนาเขาว่าไว้นี่ครับแบบนี้ครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จนะครับ สมเด็จเนี่ยก็นี้ไม่พ้นครับได้ยกขึ้นมาก็เข้าข้างตัวเองครับอย่างนี้แท้ดูง่ายครับเข้าข้างตัวเองแท้ดูง่าย นี่ครับ แท้ดูง่ายก็ว่าแต่ ดูให้รักดูให้ชอบก็นี่ครับพระอย่างนี้ นี่ครับ พระสมเด็จ เนื้อมูลสารตุ๊บตับ เดี๋ยวพยายามจะ สัมผัสให้เป็นจ้ำๆหน่อยฮะนี่ ครับจ้ำๆหน่อยก็เป็นพระที่ ยังไม่ได้โดนสัมผัสเหงื่อครับก็จะออก หนึบๆนะฮะอย่างนี้ก็ นี่ฟอร์มวัดระฆังแก่มวลสารเนื้อแก่มวลสารแบบกยาศาสตร์ฮะอย่างนี้ก็ฟอร์มยังน่ารักครับ พระองค์นี้ฟอร์มยังน่ารักเนื้อจะมีโซนเน่าๆตาม ตามเนื้อมวลสารนะฮะเนื้อมวลสารช่วง ช่วงเสียนก็ช่วงนี่ครับ ช่วงเกศก็จะหนึบๆฮะ หนึบๆอยากได้รูปชัดๆก็แอดไลน์มาอีกทีนึงครับ นี่ครับพระในองค์นี้ ครับเป็นพระหลักล้านนะครับพระอย่างนี้พระหลักล้าน แต่ทักมาได้ครับทักมาก่อนให้ผมเอาไม่แพงครับ ไม่แพง นี่ครับคลิปนี้ก็ดูให้ชอบ ดูให้ชอบดูให้สนใจก็ ทักไลน์กันมาครับ เพราะว่า เน้น ดูให้ชอบครับพระนี่ดูให้รักดูให้ชอบครับมีเสน่ห์ คือดูให้หลงก่อนครับรักเลยใช่เลยอะไรก็ทักมาครับ คลิปที่ผ่านมาก็ขายดีเหลือเกินครับส่งแทบไม่ทัน ก็ <coughs> ต่อไปเราดู ดูดู สนิมแดงต่อครับนี่สนิมแดงสนิมแดงก็อันนี้นี่ก็เรียกเป็นพระร่วงครับพระร่วงสนิมแดง นี่ครับแดงแดงนี่คือเป็นเนื้อชิ้นตะกั่วออกสนิมแดงครับ พระกุนี่พระกุอย่างนี้ก็เป็นพระกุค่อนข้างจะอายุมากครับ นี่ฮะ นี่ฮะออกหลายที่ครับ ตั้งแต่สิงห์บุรีชัยนาทสุพรรณบุรี ยันถึงสุโขทัยฮะนี่พระร่วง ยุคแรกก็เป็นลพบุรีฮะ หลังลางปืนอันนี้หลัง หลังเรียบนี่ก็เป็นทุกุลช่างทางนู้นครับทาง ตั้งแต่ สิงห์บุรีขึ้นไปถึงสุโขทัยครับพระหลายกูมากแล้วแต่ว่าสมัยก่อนก็ชอบดูด ดูดขึ้นมา นี่เป็นพระเก่า อย่างนี้ครับ เป็นพระร่วงหลังเรียบ เป็นพระค่อนข้างเก่าฮะ บอกได้เลยเป็นพระ ยุค เก่าฮะ อย่างนี้ครับ สมัยนู้นนะครับเพราะว่าสมัยขอมนะ สมัยขอมสร้างไว้ ยุคต้นยุคกลางยุคปลายอะไรประมาณนี้ฮะนี่ครับอย่างนี้ ก็ เอฟ ซี ก็พิจารณาเลยครับเอาใจคอ คนเล่นพระเก่าฮะ พระอย่างนี้ก็เป็นพระสายอนุรักษ์ คนเล่นพระเก่านี้ ก็จะ จะชอบกัน สมัยก่อนผมเล่นพระใหม่ๆผมก็ชอบเหมือนกันครับ ชอบมาก สนิมแดงครับ บางจุดก็จะขึ้นออกเป็น ไข่ขาวๆครับ นี่ ไข่ขาวๆลองกล้องให้ผมช่วงช่วงขาวๆนี่ลองกล้องนึกว่านึกว่าหนองครับนึกว่าหนองเขาเรียกไข่ ไข่ อยู่นี่ นี่ครับ แต่ว่า ผิวจะออกเป็นสองชั้นนะครับ ชั้น นิ่มแดงเยอะนิ่มน้อยน้อยฮะนี่ฮะ นี่เอาใจคอแฟน มิตรรักแฟนเพลงพระเก่าฮะนี่เป็นของพระเก่านี่ เรามีความรู้พอสมควรครับ อะไรประวัติศาสตร์ฮะ ถึงจะ ถึงจะโดนพระองค์นี้ฮะ นี่ครับ ก็ วันนี้เอาพระเก่าๆมา โน้มน้าว เอฟ ซี ฮะโน้มน้าว เอฟ ซี นี่ครับพระอย่างนี้ครับ พระหลักล้านครับ หลักล้านนี่ในที่นี้คือพุทธคุณหลักล้านฮะแต่ราคานี่ อยู่ อยู่ที่ตัวผมนะเปิดเท่าไหร่ถ้าอยู่ที่ตัวท่านจะซื้อเท่าไหร่นี่ฮะ นี่ นึบนึบ พระหลักพระพุทธคุณหลักล้าน ว่าไป อีกชิ้นต่อไปก็นี่ครับ เป็นเอาใจคอแฟนเล่น พระเก่าครับ ถ้าเอาพระเก่าออกมานี่ว่าพระใหม่กำลังจะมา สมัยก่อนครับ แต่คนที่ได้พระเก่ามาในสมัยก่อนก็ชอบจตุคามฮะ อยากได้จตุคามก็เอาพระเก่ามาแลกครับถึงได้พระ แนวแนวนี้ออกมาไล่เนี่ยคือบางบ้านก็เอ้ยทำไมได้พระ ในห้อยมา ก็ตอนนั้นจตุคามกำลังดังนายห้อยก็อยากได้จตุคามฮะ เอาพระเก่ามาแลกจตุคามซะเลยครับ ก็บอกว่ามีกูแล้วไม่จน ที่อยากที่จนเพราะมันไม่ได้ทำงานครับ <laughs> ต้องทำงานถึงจะรวยอะไรประมาณนี้ นี่เป็นพระเก่าครับ ชอบพระเก่าร้อยปีนี่ทักมาได้ครับ สนิมแดงขึ้นเต็มองค์ มีรอยถักลวด ในห้อยก็ถักลวดสมัยก่อนเขาก็ใช้ มีเส้นไว้นี่ครับสมัยคนโบราณเขาถัก นี่ครับ ตามงนี่สนิมแดงออกเป็นตามงเนี่ยช่วงนี้ฮะ นะครับเสน่ห์เสน่ห์พระกุฮะเสน่ห์พระเก่า นี่ครับผม นี่ฮะดูอย่างนี้เต็มจอเลยครับ นี่ฮะ ก็ มุมนี้แล้วกันนี่ฮะ ก็ ค่อนข้างจะเป็นพระเก่าที่ ยัง ฟอร์มน่ารักยังสวยอยู่ฮะยังสวยยังสวยงามอยู่ นะครับ ต่อไปก็ดูพระลึกลับอีกองค์ครับนี่ครับพระล่วงนั่งสนิมแดงนี่ฮะแดงจริงๆครับสนิมนี่ขึ้นแดงๆจริงๆ แดงเต็มองค์นะฮะนี่ฮะหลังลายผ้า เป็นพระเก่าเอาใจคอพระเก่านี่ฮะ นี่ครับแต่ขายขายหมดหมดนี้ก็ร่วมแสนนะครับนี่ <laughs> อีกทีครับนี่ดูแวบคลิปหน้าจอดูเลยครับนี่แคปหน้าจอดูพระได้เลยครับนี่อย่างนี้ ตรงนี้ อีกชิ้นก็เป็นพระ เขมรอีกชิ้นหนึ่งครับนี่ แตกโกก็ ตั้งแต่ ศิลปะก็ไม่รู้แตกที่โคราชหรือเปล่าครับนี่ เนื้อชินเงินฮะ พระประหลอดขาวๆนี่ฮะอาจจะอยู่บนไห สวยจริงครับองค์นี้สวยจริง สวยจริง นี่ฮะ นี่เจ้าของเลี่ยมตลับพุกไว้ฮะใช้ พระเก่า พระเก่าต้องเก็บรอคนเล่นพระเก่าครับ เป็นพระเหนียวพระมหาอุดพระลพบุรีพระสกุลช่างทาง นี่ศิลปะเรียก นาคปกอะไรอย่างเงี้ยเป็นพระสไตล์แบบมหาอุด มหาอุดเป็นพระ แคล้วคลาดประมาณนี้นะฮะ สวยครับเป็นพระสวย อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นพระ พระโกรธใครมาก็ไม่รู้ครับหลวงพ่อหันหน้าขึ้นบนล่างครับ ก็เรียกว่าเป็นพระสวนครับเป็นพระสวนพระนักเลงครับพระยุคเก่าเป็นพระนักเลงพิมพ์ใหญ่มีหูครับฐานขีด นี่ครับมเหสวนเนื้อชินเงิน อันนี้เป็นเนื้อชินเงินแก่ตะกั่วครับนี่เป็นเนื้อชินเงินแก่ตะกั่ว นี่ครับ อย่างนี้ก็ สีสวยระดับนี้ก็ ราคาก็ จริงๆราคามาตรฐานก็แพงมากครับเป็นแสน แต่ผมเอาไม่ถึงครับเอาราคา เอฟ ซี ครับ เอาราคา ยุคนี้ครับยุคนี้ยุคฝนตกนี่ครับ นี่ครับสนิมแดงเอ้ยไม่ใช่ขอไปเนื้อชิน ชินเงินครับชินเงินนี่ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่มีหูนี่ครับ คือวัดภาษี สุพรรณบุรีครับ เขยสุพรรณ ห้ามพลาดครับ หรือไม่ก็ เอฟ ซี พี่แอดคาราบาวนี่ครับสมัยก่อนผมอยู่ เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยผมชอบมากครับพระพี่แอดอะไรเงี้ยเรียกพระพี่แอด ครับผม ต่อไปก็ดูอีกชิ้นหนึ่งครับ สุพรรณพระ เมืองสุพรรณงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยตรงนี้ นี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วครับนี่นี่ ตะกั่วฝั่งนี้ก็เป็นงบเป็นงบน้ำอ้อยอีกข้างหนึ่งก็สไลด์มานี่พระหล่อไม่ตรงกัน ไม่พิมพ์ไม่ตรงวางไม่ตรงกัน ตรงนี้มีช่อครับมีช่อขยื่นนิดหนึ่ง พระขยื่น ไป ข้างหน้าไม่หนึ่ง มีพิมพ์วางกันไม่ตรงกัน นี่เป็นพิมพ์แบบ โบราณโบราณครับ เป็นพระหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วแก่ประหลอด นี่ครับหล่อโบราณ พระบานๆอย่างนี้ ดูรักดูชอบทักมาได้เลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ต่อไปก็ดูพระโลโบราณนี่นี่ฮะ อันนี้หลวงพ่อเพชรพิมพ์จอบใหญ่ หลวงพ่อเพชรพิมพ์จอบใหญ่ นี่ครับพระเครื่องเมืองพิจิตร พระ หล่อโบราณนี่ เอฟ ซี ก็ ต้องมีคนพระสายพิจิตร นี่ ต้องต้องรักต้องหลงถึงทักมา คนชอบก็มี คน อยากได้หลวงพ่อเงินก็มีบางทีก็หลวงพ่อเพชร นี่ก็หลวงพ่อเงินปลุกเสกครับเกจิเมืองพิจิตรปลุกเสกสมัยก่อนนะครับ นี่ออกวัดท่าหลวง นี่ สวยนะครับหน้า และหลังแคปหน้าจอ ดูองค์พระได้เลยครับพระบางอย่างเราดูไม่ทันเวลาไลฟ์คลิปก็ ดูข้างหน้า ดูองค์ประกอบเนี่ยผมจะ ทิ้งไว้สักพักแล้วก็ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูฮะ เพราะว่า ไว้ดูไว้เทียบ ว่าสวยไหมอะไรแบบนี้ครับสมบูรณ์ไหม คอ ต้องพอกแบบนี้ครับต่อไปก็ดูอีก อีกองค์หนึ่งครับพระเครื่องเมืองพิจิตร นี่ก็ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ครับ อันนี้ก็ เอาแบบราคาแบบ ราคาแบบสัมมาสัมไปครับทักมาได้เลยครับพระเก่าครับ ถ้าอยากได้ราคารับประกันก็บอกมาได้ครับนี่ผมเปิดเป็นล้านเลย แต่ราคาแบบสัมมาสัมไปนี้ คุยกันได้ครับนี่ ผมว่าเข้าท่าดีครับพระอย่างนี้ผ่านการล้างมานิดนึง นี่ครับลึกมากครับพระลึก จากองค์พระองค์จริงๆเนี่ยลึกมากครับนี่องค์พระนั่งอยู่ข้างในครับ นี่ฮะ มีรอยเหนอะข้างๆหู ภาพแบบนี้ใครจะไปรู้นะฮะ ว่าบางอย่างก็ มาอยู่บ้านนี้ไว้ อยู่หิ้งบ้านนี้นะนี่ครับ นี่ครับ พอดีมาม่าหมดพอดีก็เอามาขายอะไรประมาณนี้ครับข้างหลังเป็นหลังแบบครับนี่มองจากข้างๆนี่เหมือนว่า เหมือนกับเหมือนมีคนนั่งนะมีเหมือนมีข้างจริงเลย เหมือนขนมครกเลยนี่ฮะ ทะแยงทะแยงก็เหมือนกับมีแม่พิมพ์ หรือว่าเขาจะใช้เป็นแม่พิมพ์ เวลาเขากดแม่พิมพ์เขาวางซ้อนกันก็ไม่รู้นะ เหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างหลังหัวเข่า นี่ ครับโอ้พระนี่ หลวงพ่อเงินนะ จอบใหญ่ นี่ครับความสวยคมชัดลึกตามรูปนะฮะนี่นี่รูปนี่ ก็จะประมาณนี้ฮะ แคปหน้าจอไว้ดูภาพนิ่งได้เลยฮะ อ่าค่ะ ครับ ให้ดูอีกทีนึง ยัง หนึ่งสองสามนี่ครับ ข้างหน้าก็อีกทีนึงครับหนึ่งสองสามแคปได้เลยครับชอบใจก็ทักมาได้ครับนี่ นี่องค์นี้เปิดแพงหน่อยครับ แต่ถ้าอยากได้ราคากันเองก็คุยกันได้ครับพอแบ่งกันได้ ขอให้สู้ๆกันแล้วกัน อีกชิ้นหนึ่งครับนี่ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา อันนี้ก็ข้างหลังนี่ยุคหลวงพ่อเงินมาเลยครับข้างหน้าครับขอไปข้างหน้านี่ก็ดูเหมือนนี่ครับ สีชัยเล็กนี่ข้างหลังนี่โอ้อย่ามองอย่างนี้เหมือนกับยุคแรกอาจารย์แจ๊ะไปเลยครับ อาจารย์แจ๊ะก็ท่านก็อยู่วัดบางคลานนี่ครับ สมัยก่อน หล่อเป็น ธุระหล่อโบราณให้หลวงพ่อเงินอยู่แล้วฮะ ก็สมัยก่อน คนเก่าคนแก่เขาบอกว่า เราเป็นพระอาจารย์แจ๊ะนี่หลวงพ่อเงินปลุกเสกทั้งนั้นฮะ นี่ก็เป็นพระพิมพ์ช่างชาวบ้าน ก็ ดูมีเสน่ห์ครับ นี่ คลิปนี้จะเน้นพระเก่านะครับ นี่ มันเหนอะๆนี่ฮะรอยเหนอะๆช่วง ช่วงข้างๆหน่อย ตะไบหยาบๆนะฮะ ต้อง ชิ้นหนึ่งก็เป็นสังใจเก่าโลโบราณครับนี่ฮะ พระไม่ พระเก่า พระกินตับ อย่างนี้ สังใจหน้ามียันครับ ถูกใจก็สอบถามมาได้ครับต้องการ กระชับเวลาตอนนี้ก็เป็นเหรียญเก่าครับเกจิยุคเก่า เกจิยุคเก่าสองสี่กว่าๆนะครับ นี่ครับข้างหลังเขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองอะไรสักอย่างนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นพระเก่า ข้างนี้ เรียบหมดแล้วครับ เป็นสีออกมะขามแล้วครับสีมะขามพระเก่า เออครับผม พระเก่าคนนี้ ก็เหลือ หกองค์สุดท้ายอันนี้อันนี้ก็เป็นพระเม็ดกระดุมศิลปะศรีวิชัยครับ เป็นพระเก่าศิลปะทวารวดี นี่ ศิลปะพระเนื้อดินดิบศิลปะทวา นี่ครับศรีวิชัยอะไรอย่างงี้ครับ นี่ครับผม ทวาตอน ไปทางใต้ไปทางอินโดนีเซียไปทางโน้นครับสมัยก่อน ทวานี่ฮะเม็ดกระดุม เม็ดกระดุมพระเก่ากันพันกว่าปี นี่ฮะสนใจทักมาได้ครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นพระลำพูน ศิลปะหิริปุญชัยนี่ พระฟอร์มยังน่ารักครับ เป็นพระคง ลำพูน นี่ฮะ สภาพนี้ ก็ ชอบใจสะสมก็ ทักมาได้ครับ นี่ฮะ ฟอร์มยังน่ารักมีโปยังติดครับ ยังน่ารักยังน่ารัก ก็ยังสวยครับ อีกชิ้นหนึ่งเป็นพระ ในตำนานครับ พระในตำนาน อันนี้ก็เป็น พระผงสุพรรณครับ นี่ฮะ นี่ครับอันนี้บินหน่อยครับ บินเจ้าของคนเก่าทำบินครับนี่ว่าติดหยดก็ติดกาวไว้แต่ว่าเป็น ก็ไม่อยู่ไม่ได้ซ่อมก็เลยหลุดไป ข้างหลังตัด นี่ฮะ เป็นพระเก่า ออกชำเป็นสีผึ้งนะครับเป็นเป็นพระ มวลสารนี่จะออกเกสรครับพระเกสรดอกไม้กดสมัยก่อน พอเก็บไปอายุเยอะๆก็จะดูคล้ายเหมือนเหมือนดินนะอันนี้ตัดชิดครับ อันนี้พิมพ์องค์พระนี้ตัดชิดนะเป็นพระตัดชิด นี่ครับศิลปะอู่ทอง นะครับผม พระค่อนข้างเก่า หนึบๆส่องไปก็จะเห็นแบบมวลสารแบบเกสรครับ มองตาเปล่าก็เหมือนนึกว่าพระเป็นก็ดูเหมือนดินนะฮะแต่ว่า เป็นดินกรองแล้วก็จะออกละเอียดละเอียดนะตัดชิดองค์นี้เป็นพระตัดชิด มีรอยนิ้วมือครับ เออครับผม พระผงสุพรรณ รักถูกใจก็ทักมาได้ครับแบ่งกันได้ราคารับผิดชอบกันได้รับผิดชอบกันเองก็ทักมาได้เลยครับ ผมส่ง พระตามรูปแน่นอนครับพอดีพระอยู่กับมือก็คุยได้นอกจากพระที่ส่งมาทางไลน์แล้วผมส่งแคปให้ลูกค้าก็บางทีก็ ไม่อยาก ก็ไม่เอาแล้วครับพระไม่รับจองครับ สนใจก็ทักมาได้เลยพร้อมโอนอะไรประมาณนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามี เดี๋ยว ถ้าว่าจองกันแล้ว เดี๋ยวลูกค้าไม่พร้อม น้ำท่วมไปธนาคารไม่ได้ก็ คนที่อยากได้จริงๆก็จะพลาดโอกาสไปอันนี้ก็เป็นพระนางพญาครับ ออกจากพิมพ์สังคติครับ นี่ฮะพระพิมพ์สังคตินางพญาพิมพ์สังคติ นี่ฮะพระก็จะสภาพประมาณนี้ครับดูที่องค์พระนะครับไม่ต้องมาดูนิ้วผมครับขาวโบ๊ะ เพราะว่าแสงนีออนมันก็จะออก นี่ฮะ ส่องอะไรจะวาวๆหน่อยเนื้อออกเป็นมะขามเปียกแล้วนะครับ ก็ น่ารักฉ่ำมีมุมมีทางทักมาได้ครับ พระเก่าครับนี่พระเก่า พระเก่าวันนี้เน้นพระเก่า นานๆได้มาก็ไลฟ์พระเก่าโชว์พระเก่าออฟพระเก่าหน่อยครับ อย่างนี้ฮะ ต่อไปก็ดูอีกชิ้นนึงครับ ครับนี่ก็ขนมเปี๊ยะ พิมพ์กลางขนมเปี๊ยะนี่นี่ นอกทุ่งนะเป็นพระกุนอกทุ่งนะ มวลสารจะออก จะออกแบบ ดิน ดินแบบหนึบๆดินเก๋ๆไปทางดินนะ อันนี้ก็จับสัมผัสมากๆก็จะออกเป็น จะออกเป็นสีพิกุลครับ เป็นผ้าฝั่งนอกทุ่งนะ นอกทุ่งเศรษฐีไปแล้ว นี่ครับผ้ามีหลายกุมากครับ อย่างนี้ นี่ครับผม ผ้าค่อนข้างจะน่ารักครับ นี่ครับ จับมากๆก็จะหนึบเลยเหมือน มะขามเปียกไปเลยนี่ครับพระ กำแพงเพชรนะฮะอย่างนี้พระดูแล้วฟอร์มมีเสน่ห์ฮะ เนื้อหนึบเหมือนขนมเลย จับมานี่น่ากินมากนึกว่าขนม นี่ขนาดว่า ถ่ายจากวิดีโอนะครับยังหนึบขนาดนี้ ถ้าถ่ายสตูนี่จะหนึบขนาดไหนครับแต่ว่าดูแล้วฟอร์มน่ารักธรรมชาตินะดูแสงธรรมชาติดีกว่าครับ เพราะว่าคลิปคลิปที่ผ่านมาก็ได้ได้มาก็ ออกไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่าพระ ช่วง ช่วงนี้คลิปผมยังไม่เยอะนี่ใครต่อมานี่ผมออกออกหมดครับ เอา เอฟ ซี ไว้ก่อน วันก่อนรับปาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งหาพระให้ไม่ได้นี่ผมยังเสีย เสียใจอยู่ เพราะว่า ก็ อย่างนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายก็สีเข้มข้นเหมือนมะขามเปียก อย่างนี้พระอยู่กับมือนี้สามารถส่งให้ท่านได้เลยครับขอให้ท่านชอบแล้ว รับผิดชอบตัวเองได้ทักมาครับนี่ ว่า นี่ครับอย่างนี้ก็ได้มานี่ ออกตัวหมดครับ ถ้าไม่ได้ขายมันนอนไม่หลับครับเป็นเล่นพระเป็นอย่างนั้นมาครับได้มาถ้าได้มาแล้วถ้าไม่ได้ขายนี่นอนไม่หลับ ตื่นเช้ามานี่ ถ้าไม่ได้ซื้อนี่ก็ นอนไม่หลับเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ซื้อมานี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน แต่ได้ซื้อมาแล้วก็ถ้าไม่ได้ขายก็นอนไม่หลับ นะครับ เดี๋ยวติดมือครับเดี๋ยวติดมือติดมือไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้องค์ใหม่มาครับ ได้มาแล้วก็ เอฟ ซี ก็ช่วยช่วยซื้อเลยนะครับ <laughs> ช่วยช่วยซื้อหน่อยผมจะได้องค์ใหม่มาบริการ ได้มาโม้ให้ เอฟ ซี ได้ ได้ได้ฟังทุกวันครับแก้เหงาครับ สนุกดี พี่ๆน้องๆเขาทักมาว่าสนุกดีก็เป็นพระเก่าอย่างนี้ก็ ขุนแผนบ้านกลางครับเป็นพลายคู่ตัดเดียวนี่ ก็เหลือ เหลือองค์หนึ่งครับผม นี่ครับบ้านกลาง เสน่ห์บ้านกลางครับ พระเก่า พระเก่านี่ก็ยังเป็นยางไม้นิดนึง พระ เจ้าของเก่าก็เลี่ยมทองใช้อยู่ครับ ผมไม่ได้ซ่อมไม่ได้นะครับก็เลี่ยมอย่างนี้ได้มาก็เลี่ยมอย่างนี้เลย แต่ภาพนี้ก็ น่ารักอยู่ครับ ขุนแผนบ้านกลาง นี่ครับพลายคู่ตัดเดียว พิมพ์ก็ พระนักเลงครับ พระนักเลงเรียกว่านักเลงไม่ใช่นักเลงแบบหัวไม้นะครับเขาเรียกนักเลงผู้หญิงครับมีขุนแผนนี่ นักเลงผู้หญิง นี่ครับ เป็นเป็นพระนักเลงครับเจอก็ตบจูบตบจูบอะไรประมาณนั้นครับพระ มีแล้วสาวรักสาวหลงครับเป็นพระเมตตามหานิยม ครับ ครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าหาสตรีเพศก็จะมีเสน่ห์ นะครับผมอันนี้ผมอ้างอิงตาม ตามอิงนิยายเขาเล่ากันไว้นะครับแต่ว่าแล้วแต่ว่า ท่านใด จะเอาไปใช้แล้วแต่โฉลกวันเกิดนะฮะบางคนก็ อยากได้พระเนื้อดินถูกโฉลกกับพระเนื้อดิน ก็ จะมีเมตตามหานิยมก็จะเลือกพระกันใช้กัน แล้วแต่วันพระนี้แล้วแต่วันว่าจะใช้ ลักษณะไหนวันไหนเดือนไหนอะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่โฉลกและโอกาส บางคนก็ ในขุนแผนเนี่ย จะไปหาสาวอะไรประมาณนั้นฮะทำไมสมัครงานก็ ก็ได้ฮะเป็นพระเมตตามหานิยมนี่ฮะ นี่ครับ ได้ไปก็ไปเลี่ยมเงินเลี่ยมทองได้เลยครับ นี่ครับ ส่องแล้วมันๆนะพระส่องแล้วมีเสน่ห์ อย่างนี้ก็ฟอร์มน่ารักครับ เปิดก็ ดูราคากันหลังไมค์ดีกว่า หลังไมค์กันดีกว่าครับ ก็ องค์นี้ก็เป็นองค์สุดท้ายที่โม้ให้ เอฟ ซี ฟังกัน ก็ใช้เวลา พอสมควรครับ นี่ครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปครั้งที่สามครับ ตัดต่อลบไปแล้วครับบางทีก็ กล้องขยับมั่ง ลบไปคลิปนี้นี่ก็เป็นคลิปที่สามแล้ว น่าจะเอาคลิปนี้แหละครับให้ เอฟ ซี ได้ฟังครับน่าจะโม้ดีหน่อย ก็สนใจก็ทักไลน์กันมาได้นะครับก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ดและไลน์อีกไลน์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ห้า แปด สี่ ห้า ครับ นะครับถ้ารีบร้อนใจร้อนก็โทรมาได้ครับ ถ้าว่ายังอยู่ในระหว่างการทำงานเข้ากะอะไรนี่ก็ add ไลน์คุยกันมาได้ครับ ครับ นะครับ คุยได้ครับ สาวแก่ไม่ไม่ผมคุยได้หมดครับนะครับขอให้ซื้อพระนี่ นี่ ก็ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านและ พี่ๆน้องๆที่อดทนฟังมาถึงวาระสุดท้ายนี้ขอให้ท่าน เฮงๆรวยๆปังๆครับ ทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ